อ่า สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการหมายเบิร์ดทีวีวันนี้มาอยู่กับผมไม้เบิร์ดกับตัวข้าพเจ้าเองก็คือ กูนี่แหละนะใครอีกอะ อืม วันนี้มาอยู่กับเกมอะไรวะ มันขึ้นชื่อว่า O S เอ้ยหรือ O S นั่นแหละเออ O Z แล้วก็ตัวข้างหลังนี้กูอ่านไม่ถูกสักที ช่างมันเถอะเดี๋ยว ไปอ่านอะไรชื่อคลิปกันแล้วกัน เนาะ อืม ไงเดียไม่ได้ cast นาน มัวแต่เรียนไงช่วงนี้ก็เออปิดเทอมแล้วเลยมา cast ได้อ่า อยู่มหาลัยแล้วอย่าคิดว่าอยู่ประถมดิอย่าคิดว่าอยู่มัธยมดิไม่ดีนะ อุตส่าห์เรียนจบประถมมัธยมมาได้โอ้ อ่ะก็วันนี้มาอยู่กับเกมออสอะไรสักอย่างเขาเรียกสั้นๆว่าออสแล้วกัน โอ แซด มันอ่านว่าออสหรือเปล่าวะช่างมันเถอะอ่า วันนี้ก็ ใครเนี่ย ผมไม่รู้จักชื่อนะคนนี้ผมรู้จักแค่เอาเป็นว่าแนะนำตัวละครก่อนนี่คือ โดโรธีนะฮะ อืม นี่อ่าเป็น ก็แล้วแต่คนชอบเล่นเนาะ ชอบเล่นกับ คลาสต่างๆอ่ะเออตัวละครก็จะมีแบบสไตล์การเล่นที่แตกต่างกันไป อันนี้นักเวทนะเน้นยิงระยะไกล ส่วนนี้เหมือนกับโดโรธีนะเหมือนน่าจะเหมือนกันแต่ว่าท่าส่วนใหญ่ท่าจะเหมือนจะแรงกว่าเหมือนจะเฉยเหมือนจะ เนี่ยลอง test ดูแล้วแต่เวลต่างกันหนึ่งเวลนะ แต่การที่ใส่มีเหมือนกันเอาเป็นว่าเรามาทำความรู้จักระบบระบบกันเลยดีกว่าเพราะว่าคลิปนี้จะสอนให้ทุกคนเล่นเป็นกันได้อ่า เล่นเป็นกันได้ในไม่กี่ชั่วโมง นานไปเปล่าวะ อ่ะเอาเป็นว่าเรามาเริ่มกันดีกว่า เนาะอันนี้คือส่วนอะไรล่ะ ส่วนกิจกรรมที่เขาจะแจกของอะไรบลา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 อันนี้คือเปลี่ยนตัวละคร ไอ ดี ของคุณแล้วก็ชื่อ Never End นี่คือเอาไว้ลงบอสแต้มเอาไว้ลงบอสอ่า ใช่ครับ เอ้ยมันยังไงเนี่ย อ่าส่วนนี้ก็คือ N เออ โอ้ย อะไรวะ Energy เออ อันนี้คือเงินเพชรเพชรรู้อยู่หรอเอาไว้ทำอะไร มันอเนกประสงค์เพชรอเนกประสงค์อะไรเอง อันนี้คือจดหมายนะฮะเราสามารถรับทั้งหมดได้โดยการกดปุ่มนี้แบบจดหมายเราเยอะขี้เกียจกดรับทีละชิ้นสองชิ้นนี่โอ้ยเบื่อตายเลยก็กดตรงนี้รับทีเดียวหมด อันนี้คือปรับ option ต่างๆนานาซึ่งผมไม่รู้สิไม่ได้สนใจเท่าไหร่ โอ้โหสองร้อยวันสองร้อยวันห้าร้อยเพชรใครสนไหมใครสนเอานี่ครบไหมอ่าอันนี้คือแพ็กเกจนะฮะเห็นโซเอานี่คือแม่งซื้อเรียบร้อยแล้ว ซื้อเรียบร้อยแล้วนะฮะผมนี่ซื้อเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือ quest นะฮะอันนี้คือ quest ประจำวัน ถ้าอยากรู้ว่าทำยังไงไปเข้ากลุ่มได้นะพิมพ์เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างแหละเออ อันนี้คือ quest รายสัปดาห์ทำยังไงวะไม่รู้เหมือนกัน ส่วนนี้คือ quest quest ทั่วไปแหละ quest แบบเอออยู่ได้ตลอดกาลและตลอดไป ตามทันกันอยู่เนาะอ่าโอเคอันนี้คือหน้าจัดแสดง ตัวละครนะครับที่เราแบบจะสามารถเลือกเปลี่ยนคลาสได้ในอนาคตในอนาคตอันใกล้กรุ๊ปเลือด เอ บี ส่วนสูงน้ำหนักบลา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 อันนี้คือคลาสหนึ่งลิงก์หนึ่งอะไรลิงก์เขาเขาเรียกเขาไม่ได้เรียกคลาสเขาเรียกว่าลิงก์ link name อะไรอ่านไม่ออกเว้ย skill ulti อันเนี้ยอันนี้ ulti skill ultimate อ่าแล้วท่าต่างๆที่จะปลดล็อกตอนไหนอันนี้คือลายสองลายสามนะฮะ ปลดล็อกเอ้ยยังไม่หมดอันนี้เวลยี่สิบถึงจะปลดล็อกได้ โอเคเนาะ ก็เข้าใจกันอยู่เนาะอ่ามีหลายคนอยู่ไม่ต้อง ไม่ต้องกลัวว่าแบบโอ้ยคนจะน้อยน่าเบื่ออ่ายังมาก็ไม่ครบเลยซ้ำเนี่ยยังอีกเยอะอีกขาดกันอีกเยอะ อันนี้ชื่อเชลใช่ป่าวะวานหัวป่ะเชล คล้ายๆอ่านออกเสียงคล้ายหอยเชล เอาหอยออกอ่ะ เออไอตัวเชลแหละออกเสียงคล้ายงั้นแหละ อันนี้ก็อ่าตามที่เห็นนั่นแหละ ส่วนนี้คือโดโรธี เชลไม่รู้ชื่อ ไม่ได้ศึกษา อันนี้คือสมุดภาพสมุดภาพพวกอะไรล่ะ เนื้อเรื่องอ่าเนื้อเรื่อง อืม กาละครั้งหนึ่งมีแม่มดน้อยเดินลงมาชั้นใต้ดินแล้วก็เจอทำข้าวของพังเสียหายเจอวงแหวนเวทแล้วก็เลยหลุดมาที่โลกใบนี้โลกโลกของไอ้นี่แหละอ่า ล็อกอยู่ ล็อกอยู่อันนี้ไม่ล็อก อันนี้คือจบ chapter เจ็ดไปแล้วนะฮะ จบ chapter เจ็ด จบจบ chapter แปดอ่าได้นี่ได้มา จะได้ตัวละครนี้มาสำหรับใครงงนะครับว่าตัวละครไหนจะได้ตอนไหน ไปเก็บของไว้ ตัวละครโดโรธีจะได้ตั้งแต่เริ่มต้นผ่านด่านนี้จะได้เชล จบนี่จะได้น้องตายเรียกสั้นว่าน้องตายแล้วกัน จบด่านนี้กับด่านนี้นะฮะ ได้นี้ได้เชลนี้ได้กระต่ายโอเค ได้ยายแม่มดกับน้องน้องกระต่าย ส่วนนี้คือบอสที่ว่าแบบเอออยากเล่นกับอยากไฟกับมันก็ได้นะฮะ แล้วก็สามารถนำของที่ drop จากมันมาแลกของได้อีกทีนึง เป็นพวกนี้เป็นพวกตัวอีโวตัวอะไรก็ว่ากันไป ตัวละครตัวอีโวก็ว่ากันไปนะฮะ โอ้ย ขึ้นหกดาวได้แต่อีโวนี่เก็บเวลค่อนข้างยากเลยนะเกมนี้ไม่ใช่เก็บเวลในแบบ ไม่ใช่เก็บเวลตัวละครหรือ rank นะแต่เป็นในพวกการ์ดเออเก็บเวลยากอันนี้คือในส่วนของเพื่อน อันนี้คือเพื่อน อันนี้คือ เนื้อเรื่องอันนี้คือคลาสโอเครู้ อ่าปิดไปซะอันนี้คือเราสามารถแต่งเสื้ออันนี้คือเราสามารถแต่งแต่งตัวละครได้เราได้นะฮะแต่งได้อิสระเลยตอนนี้เขาแจกอะไรวะชุดชุดของโดโรธีอยู่เจ็ดเจ็ดวันเจ็ดชิ้นเอ้ยหกวันหกชิ้นเห็นไหม ครบแล้วนะฮะน่าจะครบแล้วล่ะ ใส่หนวด ไม่เอาอ่ะไม่ดีไม่ดี ไม่ชอบ ไม่ชอบเป็นการส่วนตัวนี่แหละ ไม่เอาไม่ชอบเป็นการส่วนตัว ก็ส่วนตัวใครส่วนตัวมันละอ่า นี่คือชุดได้ชุดเซ็ต เออเนี่ยชุดเซ็ตอ่า complete ละ นี่เรียบร้อยตามนั้นนะฮะอันนี้คือตระกูลชุดเซตนั่นแหละ ว่าแบบมีเซตไหนบ้างเซตไหนของใครอะไรอย่างเงี้ยบลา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  อ่าอันนี้คือถ้าเกิดเราอันนี้คืออะไรอันนี้คือถ้าเกิดเราสุ่มได้สุ่มได้ชุดซ้ำเออ ชุดซ้ำมันจะไปรวมกัน ก็ไม่ได้ด้วย ถ้าเขาก็เลยจะแปลงเป็นไอ้เศษผ้าให้แล้วก็เราก็ต้องเอามาแยกเอ้ยแลกอีกทีหนึ่งแยกกว่าสนามไง ก็อ่ะก็คงเข้าใจกันแล้วนะอ่าในส่วนนี้ก็ปิดไป ต่อมาเติม นี่แหละ โหเจ็บปวดจริงๆไม่รู้กี่บาทบ้างนะแต่ก็ถ้าอยากรู้ก็ไปเปิด Google หาเอาอัตราแลกเปลี่ยนเงินแต่ในเกมอาจจะถูกกว่าในเกมถูกกว่า ในเกมถูกกว่าของจริงเพราะว่าผมลองเอาไปอันนี้แล้วจริงๆมันควรจะแพงกว่านี้คือแบบคำนวณไม่ประมาณสามร้อยเอ้ยสี่ร้อยเงี้ยแต่มันจ่ายจริงๆแค่สามร้อยอย่างเซตเนี้ยเออจ่ายประมาณสามร้อยหกสิบกว่าๆเอ้ยสามร้อยกว่าๆแค่นั้น ไม่ถึงหกสิบ อันนี้คือสุ่มนะฮะสุ่มเราสามารถสุ่มหาตัวละครเหล่านี้ได้ แม่งเสียตังค์หมดแล้วเนี่ยเสียหมดแล้ว อิจฉาอิจฉาคนมันมีอ่ะคนมันมีแล้วเราอิจฉาเราไปสุ่มหา สุดท้ายเป็นยังไงได้อะไรมาก็ไม่รู้สามดาวสี่ดาวโอ้ กูละนาย อันนี้คือสุ่มเสื้อนะสุ่มเสื้อใส่ ชุดเซตต่างๆนานาบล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 า บลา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 อ่า ก็นะอันนี้คือสุ่มแต้มเพื่อน ก็สุ่มแต้มเพื่อนนะโอ้โทษทีเมื่อกี้เงียบไปหน่อยเมื่อกี้คือคุยกับญาติผู้ใหญ่อยู่นะฮะ ก็เบาๆเบาๆลดเสียงลดเสียง อ้าวเปลี่ยนเป็นโดโรธีได้ไงล่ะ ใครรู้ชื่อคอมเมนต์ให้หน่อยนะอยากรู้อะ ต่อมาก็อันนี้คือกระต่ายน้องตายทำงาน ทำงานหาเพชรหายาว่ากันไป อันนี้คืออ่าถึงหน้านี้แหละ ตัวละครเราจะมี status สูงได้อย่างไรหนึ่งจากเลเวลเนี่ยเลเวลต่างๆจะขึ้น status ของตัวละครจะขึ้นจากนี่สองคือจากการ์ดพวกนี้แหละฮะที่ผมพยายามสุ่มหาอยู่เนี่ยเฮ้ยเออใช่เกือบลืมบอก ไอ้ไอ้นี่คือเขาเอามาเป็นเทรนกันเหรอ เขาไปเขาชอบเอาไป leader จังเลยแบบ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 เห็น cover ไหมฮะเนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ๊ยแป๊บนึงขอเข้าห้องน้ำก่อน มากลับมากันละอ่าโอเคเรามาถึงไหนกันแล้วนะถึงถึงหน้าใช่ไหมถึงหน้าไอ้ตัวละครกันแล้วถึงหน้าอ๋อการ์ดการ์ดใช่ อ่าการ์ดก็จะยังไงดีล่ะ ก็นี่แหละอย่างที่เห็นก็คือแต่ละตัวจะเพิ่ม status ให้กับตัวละครหลักตรงนี้นะฮะ นับเห็นว่าเพิ่มเยอะมาก แล้วทำไมเราถึงเอาไอ้ตัวเวรกรรมนี้ขึ้นขึ้นหน้า ง่ายๆฮะใบ clover เห็นสังเกตที่ใบ clover เราสามารถ ได้ของดีจากไอ้ใบ clover นี้ได้ แบบ จบด่านจะได้ของมาจำด่านใช่ป่ะมันมีโอกาสสุ่มอีกทีนึงโดยใช้ใบ clover เนี่ยยิ่งยิ่งใบ clover เยอะยิ่งมีโอกาสได้ของดีเยอะนั่นแหละอ่า เยอะเนาะตัวละครเนี่ยยิ่งไปไม่สุดเลยเนี่ย หรือมันสุดไปแล้ววะ <laughs> สุดแล้วสุดแล้ว ก็เอาเป็นว่านะฮะเขาก็เลยเอาตั้งกันเป็น leader กันเยอะ สำหรับตัวนี้ งอ ต่อมานี่เขากำลังมีกิจกรรมกันนะฮะ ไอ้ต้นอ่อนอย่างนี้ไอ้ต้นที่อยู่ในกระถางเนี้ยคือต้นที่เอาไว้บวก อี เอ็กซ์ พี แต่ถ้าเป็นอยู่ในกล่องสมบัติเอาไว้ขายนะฮะ เป็นไงล่ะเจ็บปวดเจ็บปวดสุ่มมาสี่ดาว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 ห้าดาวมีแค่เนี้ย เฮ้ยเบื่อหน่าย อันนี้คือ อี โว นะฮะ อี โว เข้าสู่ขั้นสูงสุดอ่าหกดาวสูงสุด ของยังไม่มีเลยเบลยังไม่ตันเลยไฟล์ จะทำยังไงวะ อันนี้คือขายนะฮะขาย ขายก็เอาไว้ก็ขายแหละ อันนี้คือดูรายละเอียดข้อมูล ว่าแบบเรามีอะไรบ้างนี่วุ้นอย่างนี้นี่เห็นไหมตัวนี้ โอ้มาถึงอันนี้กันบ้างดีกว่า เห็นอัญมณีนะฮะนี่คือ เรามีสิทธิ์สุ่มได้แบบยังไงล่ะ สมมุติว่าผมสุ่มได้ อีนี่ แต่เป็นสีแดงใช่ปะคนอื่นอาจจะมีสิทธิ์สุ่มได้สีอื่นไง คนอื่นอาจจะสุ่มได้สีเขียวสีเหลืองสีฟ้าอย่างเงี้ยเออแล้วมันต่างกันยังไง มันต่างกันยังไงเหรอคำตอบก็คือนี่นะฮะ มันจะต่างกันตรงนี้นี่เนี่ยไอ้พวกค่าวงกลมเอาไว้เนี่ยเออมันจะบอกว่า แต่ละตัวจะอันนี้ต่างกันไอ้นี่สีแดงคือ damage สีฟ้านี่อะไรวะ defense อะ เหลืองเอ้าเหลืองก็ defense เหมือนกันดิอ๋อน่าจะเวทกับกายภาพอะไร ส่วนสีเขียว เอช พี นะฮะก็จำกันเอาไว้มันจะบวกค่าต่างกัน passive ก็จะต่างกันด้วยนะ ก็ต้องไปดูกันในกลุ่มอ่ะเออเขาแปลให้ละในกลุ่มเขาแปลไว้ให้ทุกอย่างละ แค่แบบไปหากันเอาเองอ่ะ ถ้าแบบถ้าขี้เกียจขนาดเข้ากลุ่มนะก็เขาคงไม่มีใครมาป้อนให้แล้วล่ะ ไปหากันเอาเองกัน ผมก็คงอธิบายไม่ได้ไม่มากหรอก อ่ะ มาต่อต่อต่ออะไรกันดีอ่ะ อ่าเราสามารถซื้อ ดี พี จนเต็มได้โดยสิบเม็ด อันนี้คือเนื้อเรื่องอะไรนะฮะนี่คือ story เนื้อเรื่องจะแบ่งออกเป็น normal กับ hard เล่น normal เสร็จเมื่อไหร่ hard จะเปิดเมื่อนั้นนั่นแหละ บอสก็ตีกับบอสตัวนี้ตัวนั้นนั่นแหละ ตีกับอีนี่ตีกับไอ้นั่นว่ากันไป มาตีสักตัวหนึ่งไอหมาเวนนี่แล้วกัน อันนี้คือค่า status ที่เขาแนะนำ ขึ้นอย่างนี้คือไม่ อันตรายแล้วแต่ก็ถ้าเฟี้ยวฟ้าวหน่อยก็ไม่เป็นไร อ่าเห็นไหมนี่หน้าเลือกเพื่อน ไหนล่ะเทรนยอดฮิตอ้าวไม่มีอ่ะไม่มีใครตั้งอ่ะโอ้เซ็ง อ่า เอาคนนี้มาแล้วกัน อืมฮึ อ่า ดาวน์โหลดแป๊บนึงอ๋อเสร็จแล้ว นี่ ข้าจะดักฉุดเจ้า เยื่อไม้ฉุดซะดีๆ มึงไม่ให้กูฉุดง่ายๆใช่ไหม ตบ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 มาถึงเปิดฉากตบด้วยนี่ ตุ๋มอ่าเพิ่มอ๋ออันนี้เพิ่มน่าจะแรนดอมบัฟนะ ท่าก็จะมีแบบสองประเภทนะฮะท่าเอ้ยท่ามันเฮ้ยระเบิดนี่ไง เราหลบได้นะโดยการลาก เมื่อกี้แบบผมลากแบบตรงเนี้ยลากขึ้นลากขึ้นไปอย่างนี้เลยหลบแต่ผมตั้งปุ่มไว้แล้วตรงนี้ผมตั้งไว้แล้ว เนี่ยเราตั้งปุ่ม เนี่ยตั้งปุ่มตั้งปุ่ม ถ้าเห็นก็เออถ้าเห็นก็เรียนรู้ ถ้าไม่เห็นก็เดี๋ยวค่อยว่ากันทีลี อีกทีนึง โอ้ยทำไมไม่หลบล่ะ เฮ้ยอยากโดนซ้ำเลยฮะ ทำไมไม่หลบล่ะเมื่อกี้อยากโดนมันฉุดเหรอ อุ้ย เมื่อกี้คือท่าพิเศษนะฮะถ้ากดไม่ทันโดนมันจ้วงแน่นอน ส่วนนี้จะนั่นไงดักแล้วดักแล้วดักแล้วไม่หลบละ ไม่หลบ โอ้ เห็นแล้วเจ็บแทน แล้วจะไปชนมันทำไมล่ะหินของมันก็อยู่ดีๆของมัน หินก็อยู่ดีๆของมันจะไปชนมันทำไมแล้ว คนเราอ้าดรอปเว้ยดรอปเว้ยเฮ้ย อ่าอันนี้คือลงซ้ำอันนี้คือไปด่านต่อไปนะฮะ ส่วนนี้คือออก ออกไปหน้าดันนั่นแหละ ออกไปหน้าดันเนี่ยอย่างเงี้ย แต่ถ้ากดอีกปุ่มหนึ่งคือมันจะกลับไปห้องเราเลยเออประมาณนั้น อ่านี่คือตอนนี้มีอีเวนต์โกเลมอยู่นะฮะลงกันหน่อยแล้วกัน อืมจะมาโชว์กากกันนะฮะ โชว์กากโชว์กากเห็นไหมมีคนหนึ่งละอ่าเห็นไหมทัสมีเนี่ยใช้เหมือนกันเลย อืมเห็นไหมคนหนึ่งด้วยอ่ะเออ อันนี้คือเขาพยายามมาเก็บกันอยู่นะเก็บเอามงเนี่ยมาเก็บอืม แต่ถ้าใช้กันหมดอย่างนี้เราจะมีเพื่อนใช้ไหมเนี่ย โธ่เป็นกรรม เพื่อนเพื่อนโหดๆก็ไม่มีจะใช้สิ skill โหดๆเทพๆอย่างเงี้ยเออโอ้โห เจ็บปวด อ่า ไอหมาป่าเมื่อกี้มึงดักฉุดกูไม่ได้กูนี่แหละจะดักฉุดมึง เอ้ยแล้วทำไมไม่หลบล่ะอีกแล้วมี delay ทำไมมัน delay วะเอาเอาเอาไม่หลบอีก ใส่ละ นั่นไง วิ่งเข้ากระโดดเข้าไปเข้าก็ตบ อุ้ยอะไรวะเนี่ย ทำไมกูกากเนี่ย ทำไมวันนี้กูกาก ตายปั๊บกากปุ๊บ จึ๊บน่ะหลบไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ย ถ้าอย่างนี้พวกที่ตัวละครออก action อย่างเงี้ยเป็น ผมผมตั้งฉายามันว่าท่าฆ่าตัวตาย เพราะอันหนึ่งคือเราจะไม่สามารถหลบได้ในช่วงที่มัน action อยู่ ท่าฆ่าตัวตายชัดๆดังนั้นเขาจึงไม่ค่อยกด skill auto กันตรงนี้ เขาจะไม่ค่อยกด skill auto กันเท่าไหร่ เขาจะมาตั้งปุ่มกดกันอีกทีหนึ่ง เพราะว่าไอ้พวกแบบไอ้ท่าฆ่าตัวตายพวกนี้แหละนะ ก็รู้ทั้งรู้นะก็ไม่ยอมมาตั้งสักที จะตายแล้วกู เริ่มมาคือแบบผิดพลาดนิดหน่อยนะนะผิดพลาดนิดหน่อยนะไม่เกือบโดน ถ้าพวกออก action อย่างนี้ตัวละครจะหลบไม่ได้เห็นไหมอย่างเงี้ยคือแบบซูมมาที่ตัวละครคือถ้าพวกออก action เราจะไม่สามารถหลบได้ ในช่วงที่ตัวละครออก action เราจะไม่สามารถหลบซ้ายหลบขวาได้นะเนี่ยกูโดนอีกแล้ว ช่วยมึงเร็วนั่นไง ไปกดไม่โดนเมื่อกี้ แต่ผมไม่ขอแนะนำให้เอาโดโรธีลงสู้นะฮะ action เยอะ หรือผมไม่ค่อยเล่นก็เลยไม่รู้ก็ไม่รู้สินะ นี่อ่ะใช้ skill พวก leader ตั้งไว้ leader จะสามารถใช้ skill ได้ skill ก็จะต่างกันไปตามการ์ด ตาย ตบมันเฉยๆพอ action ไม่ต้องเออ ตาย เอาหมายเอามา อะไรวะ
口ほどにもなかったのです。
โอ้หมายเขาแก้ตัว เมื่อกี้คือ มันไม่ใช่อะไรวะ ทำไมเรากากอย่างนี้ skill ออก skill พวก action อะไรพวกนี้คือแบบ เราจะยืนเฉยๆเลย หลบซ้ายขวาไม่ได้ โดนมันตบอย่างเดียว รอโดนมันตบอย่างเดียว ต้องหาจังหวะใช้ดีๆอ่ะเออ ว่างั้นแหละ แต่ skill ทั่วไปแบบ skill ที่แบบตบเลยไม่มี action action อย่างเงี้ยอันนั้นแหละคือหลบได้ จึงสามารถเคลื่อนที่ได้เนี่ยเนี่ยอย่าง skill นี้ตบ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 แล้วเราเนี่ยหลบได้เห็นไหม กำลังออก skill ก็หลบได้นั่นแหละ แต่อย่างเงี้ยมันหลบไม่ได้ skill รอโดนมันตื้บอย่างเดียว หลบสิ โอ้ยเนาะ จะตายไหมถ้าหลบตามที่กูสั่งเนี่ย หัวร้อนเลย ช็อต แปลว่าหายตัวดี ดีนะตกไม่โดน แอบ ดังนั้นขอแนะนำให้ทุกท่านตั้งปุ่มกันกดดีกว่านะครับ อย่ามาขี้เกียจแบบผมเลย เจ็บ อย่าขี้เกียจแบบผมเลยซึ่งผมก็จะขอขี้เกียจต่อไปแล้วกัน เพราะถ้าแบบเอออยู่ดีๆไปกด ไปปล่อย skill action ตรงแบบ มันบอสปล่อย ulti อย่างเงี้ยเจ็บหนักเลยนะ เพราะมันชกเป็นเป้านิ่งเลย นี่คือเสียหรอ อ๋อใช่ตอนหลบสำเร็จจะเห็นขึ้น success แล้วก็บวกห้าใช่ปะ เห็นกันใช่ปะโอ้ มาออกอะไรตอนนี้แอคชั่น action หา ก็คือแบบค่าไอ้นี่ไอ้ค่าสีฟ้าหลอดสีฟ้าก็จะเด้งขึ้นตามจำนวนด้วย success บวกห้าอย่างเงี้ยคือ ไอ้หลอดฟ้าก็จะบวกเข้าไปห้าเออเป็นค่าที่เอาไว้เราหลบนั่นแหละ โอ้ยกูเลย อธิบายไปอันนี้ไปมันไม่มีมาธิเว้ย นะโทษโทษมั่วแล้วกู โทษได้หมดนะตอนเนี้ย พอ success ปั๊บค่า ulti ของเราจะเด้งขึ้นด้วย และไอ้หลอดฟ้าของเราก็จะเด้งขึ้นด้วยเช่นกันนั่นไง ปวดหาปั่นอะไรกัน บอกแล้วมันไม่สมควรที่จะมาขี้เกียจนะ มันไม่ใช่เรื่องเลยนะเนี่ย นะโอ้ยปวด โอ้ย มีคนหัวร้อน กูนี่แหละ กูนี่แหละจะใครล่ะ เอาแค่หนึ่งอ๋อเพราะมีมีโล่มีโล่เกียโล่ของเอ อีเนี่ย การ์ดไปเนี่ยมันจะทำให้ damage เข้าหนึ่ง ดีนะเอาเพื่อนแบบ damage สูงมา มันเลยไอ้นี่ ถ้าเอาเชลมาเล่นเหรอ มันก็จะตีไกลก็จริงแต่ว่ามันจะดูดเราเข้าไปได้มันจะมี skill ดูดเราเข้าไปกลางมันได้ เชลผมก็เลยแบบโอ้เล่นยาก หัวร้อนกว่านี้อ่ะ น่าจะเป็นกูมากกว่าที่ทำให้มันมีปัญหา เอาเป็นว่าเนาะ เราพอเข้าใจคร่าวๆกันแล้วล่ะไม่เข้าใจก็ถามถามเอา ปวดหัวเลย ตกได้ทีท้อสี่สิบโมงนะเว้ย สี่สิบโมงสี่สิบ โคเวอร์เลยนะเว้ย ตกไม่ได้เลยเหรอวะ เออ อ่ะ มีคำถามอะไรอีกไหมคงไม่มีแล้ว คงไม่มีอะไรอีกแล้วนะ อ๋อวิธีใช้ยาวิธีใช้ยากดเข้าตรงนี้นะวิธีใช้ยาใช้กล่อง กล่องที่แบบมันจะแจกให้เออสามารถกดเข้ามาใช้ตรงไหนนะตรงนี้เนี่ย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 ตรงรูปสมุดเข้ามาแว่นเข้ามาอ่าเราเห็นกล่องปั๊บก็จิ้มเข้าไปสมมุติว่านี่เป็นกล่องแล้วกันจิ้มเข้าไปตรงเนี้ยเออมันจะใช้ให้ตามนั้นนะฮะ เดี๋ยวผมจะไปลุยโกเลมต่อละ ไปหัวร้อนต่อละโอ้ย ไปหัวร้อนต่อ ก็วันนี้ไม่มีแล้วล่ะ วันนี้ก็รายการ MyBird ที วี ก็ขอลาไปก่อนนะ สวัสดีครับเดี๋ยวเออใช่เดี๋ยวจะแนบลิงก์ไว้ให้แล้วกันลิงก์กลุ่มอ่ะเออเดี๋ยวจะแนบไว้ให้ก็บ๊ายบาย